รอก่อน ว่าว่ามาโชว์หุ่นดิ
กินแอปเปิ้ลอยู่ ฮะ อะไร
ปูหนีบ <laughs> พี่เจนอะเครียดหนักกว่าเก่าอีกกันทีนี้
นี่พี่เจนยืนเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่ มึงเต้นดิพี่เจนเต้นตาม
สอน เออต้อง
เออมันเต้นเก่งมากเด้อ เฝ้ารออยู่นานแล้ว พี่ชมสวัสดีค่ะ โทรศัพท์ร้านอยู่ไหน พี่แม่โทรศัพท์ร้านที่ไหน แม่โทรศัพท์ร้านอยู่หน่อย ฮัลโหล
โอ้
ฮัลโหล
สีสดมาก
โหลกับพี่เมย์ให้กูหน่อยดิ
Telephone telephone you know เห็นไหมมึงต้องพูดภาษาอังกฤษ
บอกว่าอะไรนะ ยีนเอวยืดสาวอ่ะป้ายกระทิงชมพูโหโหโหเข้มขนาดนี้
ดูสีดิ สีใหม่มาก
โคตรใหม่
ไม่ทันได้เปิดก็ใหม่ละ
แปดสิบแปดลูกเท่านั้นนะคะ <laughs> ใครโอนหลังจากนี้ตัดยอดแปดสิบแปดลูกนะคะ
ใครเคยขายบ้างป้ายนี้จำได้ไหม
กลับ come back come back
อืม
บอกใหม่เจอตัวนี้เข้าไปนี่ร้อง
ดูยาง
โอ้โหอ่ะพี่เจลุกเกากินอ่ะ
นั่งแล้วไม่ลุกแล้ว อีกลูกนึงค่อยมา
พี่แม่ปิดบลูทูธพี่แม่ไปเลยก็ได้
ได้ได้แล้วดูดู ดูดูไม่ได้แล้ว
เออเปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้เลย
โอ้โห ใหม่จริง
สองพันเก้ารีวิวส่งฟรีไปโลด
ดูยางนะ
ระวังดีดเข้าตายมุก <laughs> อย่างเด้งจัด สาวอวบนะคะไซส์อวบนะคะ
ยางดี ยางเด้งดึงดัง
เด้งอ่ะเปี้ยเปี้ย ระวังดีดเข้าตานะคะท่านผู้ชมก็ใหม่มากเลยว่ะ
ใครเคยขายงานป้ายนี้อยู่นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยดูดีดูดี
แปดสิบแปดลูกเท่านั้นนะคะ ช้าหมดอดนะจ๊ะ
ยาง
เราเคยทำสถิติกี่ลูกแล้วอ้วนวันเดียวหมด วันเดียวหมดมาแล้วนะ
สี่สิบลูกหรือเท่าไหร่วันนั้นอะ ลงปุ๊บหมดเลยอะ ลงปุ๊บหมดปั๊บเลยนะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ครับผม เยอะเยอะถ่ายรูป อุ้ยใหม่เว้ย
ดูดิโอ้โหใหม่จริงนะคะแล้วยางแน่นดึงดัง
รีวิวส่งฟรีโลดใครเมฟจะเสียใจ
ต้นทุนต่ำกำไรสูงอุ้ยตัวนี้มีปักด้วยน่ารักมาก ดู
เออไปสิไปสิไป ดึงดึง
ดูเบา ลูกค้าขอมาหลายคนเลยกู ดูนะจ๊ะ
เบ้าอะไรวะ เบ้าดอกไม้เหรอ
เหมือนเดิมอ่ะ อืม
ดีดีมาอีกแล้ว มาแล้วเมื่อวาน
ดูจ้า แล้วดูสีแบบอย่างนี้เลยพี่ๆจะให้ดูทุกตัวจริงๆอย่างที่เคยบอก
ทุกตัว มีกี่ลูกบอกไปช้าหมด
นะคะเราจะทำตามสัญญา
เฮ้ย
<laughs> เพราะว่าเรา
ไม่มุกหิวอะไรบอกไว้ล่วงหน้าเลยนะ
นะไม่รู้จักนะมุก
ไม่มุกจะกินอะไรสั่งไว้เลย
เป็นใครอย่างเงี้ยนะ
ไม่ก็เราเคยบอกกับลูกค้าแล้วว่าเราจะให้ดูทุกตัว
พี่เมย์โทรศัพท์เป็นอะไรนี่ ความใหม่ป้ายห้อยของนาง พี่เมย์ปิดไปเลยก็ได้เดี๋ยวเปิดเอง ปิดกดปิดบลูทูธไป
เดี๋ยวผ้าไปอัดถังปูนนะ เปิดแล้วอะไรเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้ว
ยี่สิบห้าปีเหรอ
เออยี่สิบห้าปี
ตังมีกินเหล้าขาวหมดต่อไป
เฮ้ย
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะเดี๋ยวฉันขอเปิด
ไม่ซื้อ ตังมีกินเหล้าขาวหมดไง
เดี๋ยวดูนะคะอ๋อรอแป๊บหนึ่งคุณพี่ชมเดี๋ยวจัดให้เสื้อ oversize ดูค่ะมันก็จะสวยๆแบบนี้นะคะ อะไรปิดไปเลยพี่เปิดเอง
เห็นปะใครจะไปรู้ว่ากางเกงยีนมือสอง
ใช่อันนี้มือสองนะหันหลังค่ะหันหลังแต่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 
ดนตรีมันคืออะไรเนี่ย
แต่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 อ่า ใครจะดูนะคะ
เหมือนดนตรี
ปูหนีบอีปิ
เหมือนดนตรีแบบ ดูดีดูสีก็ใหม่มาก
ไม่เผื่อเจ้าชายเข้ามาเห็นไงมุก
เจ้าชายจะเข้ามาจุมพิษ
สองพันเก้า
จุมพิษ
ลดจังเลย ไม่ตอนแรกเป็นกบใช่ปะมึงเป็นอาจจะเป็นคางคก เจ้าชายจุมพิษที่แบบสวยเลยจ้ะ
ดูใหม่แค่ไหนนะคะให้ดูจริง
ดึงดังดึงดัง
ๆเด้งยางให้ดูด้วยนี่อ่ะ
จะดูยางเด้งหรือจะดูมุกเด้งคะ
ไม่ไหวนะ ดูจ้า
รีวิวส่งฟรีนะคะพี่ใครหารสาวอวบเนาะ
กางเกงยีนเนี่ยเอออย่างน้อยขายตัวละร้อยมันขายได้อยู่แล้ว
เก้าศูนย์เนี่ยยุคเรา
ดู ใหม่จริงนะคะ
ใหม่ มันมีทุกสีเลยนะคุณพี่งานค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดสิบเปอร์เซ็นต์พอ
ดูค่ะ ดูความใหม่ของเขา
ไซส์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บวกเลยนะคะ
กินแอปเปิ้ลเขียวนะ
นี่ยุคเก้าสิบนะนี่
โอ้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 ดูจ้า โอ้โห ดูตัวนี้ป้ายค่ะ ป้ายยังอยู่เลยค่ะ ดูจ้าดูจ้า
กลัวไม่รู้ว่าใหม่
ไม่ดูสีจ้าดูสีจ้า
<laughs> ดึงหนังหนึ่งหนัง เออ สองพันเก้าร้อยเท่านั้น ซื้อเลย เอ้ยไม่ใช่ ซื้อเลอะเลย ซื้อเยอะลดเยอะ
บางคนซื้อไปสิบกระสอบ แล้วก็เอาไปแบ่งขายส่งต่างหากอีกทีหนึ่ง
เออฉลาดไปอีก
ตัวละสี่สิบบาท
เพราะว่าซื้อเยอะเรามีราคาพิเศษนะคะ ดึงหนัง
จริงๆ เอาไปขายส่งตัวละสี่สิบบาท ดูสีแล้วดูยาง
แล้วมีคนเอาไปขายตัวละร้อยเนาะขายปีกกำไรหกสิบร้อยตัวกำไรหกพันน่ะ
อืม
เออเอาดิ บางคนขยันเอาไปรีดโอ้โหเอวแบบยืด ยืดดีมากเลย
นี่นะคะ ให้ดูจริงๆดูดิ
สวยอ้วนใส่สีนี้ลูกค้าดูมั่ง ว่าสีซีดก็สวยเนี่ย
ตูดเลย
เดี๋ยวดูนะ เฮ้ยไม่เอาตัวในออกมานะ
จะถอดตัวในออก
<laughs>
ฮาเลยนะ
ดังเลยนะอ้วนอนาจาร กลับด้าน เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอีอ้วนใส่ อะไรบอกเอาข้าวต้มหน่อยครับผมได้กลิ่นปลาเค็ม <laughs> โอ้ยสวยเห็นปะ สีซีดก็สวยนะคะหมุนค่ะ อันนั้นน่ะ
ใส่สีแดงด้วย
ใส่เป็นเอวสูงก็ได้เนี่ยเห็นปะ
<laughs> เออไง
ไม่เอา
มันใส่สบายไงคุณพี่มันไม่อึดอัดเนี่ยเห็นนะ เลิศจังเลย สองพันเก้าร้อย ค่ะกระสอบหนึ่งเหรอประมาณหนึ่งร้อยตัวบวกลบเดี๋ยวใครนับให้อีกทีหนึ่งลืมละ
นี่ตัวที่ใส่เมื่อกี้สวยปะดูสีดิ
ที่มุกใส่เมื่อกี้นะ
สีแบบเข้มมาก
รีวิวส่งฟรีนะคะเป็นงานสาวอวบพี่คนอ้วนอะหาเสื้อผ้าใส่ยาก
โอ้โห ใหม่มาก พี่ดูยางดิ
โอ้โห ป้ายห้อย รับกระสอบรีวิวได้ค่ะพี่ต้อม
เนี่ยพี่ดู
กดถูกใจกัน ใครสั่งกระสอบใหม่สั่งมาได้เลยนะคะเนี่ยถ้าเกิดมุกไม่ใส่พี่เขาก็ไม่เอฟนะโอ้โห
ใช่เพราะว่าคนใส่สวยมาก ดูสีดิ
สีดีมากเนาะ
พี่ใครจะไปรู้ว่ามือสองเนี่ย หาบอกมือหนึ่งยังมีคนเชื่อเลย
บางตัวนะ
ใหม่ขนาดนี้
แอล แอล บี มีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะ
ดูดิ ดูยางเขาดิ ยางตึงเปี้ย
ดูตัวนี้สีดำแบบอื้อหือดำสนิทเลย อะไรนะการเดี๋ยวพี่จะไปเรียง พี่เม่เรียงไม่ได้
ท่านไหนสนใจอ่ะรับรีวิวอะไรก่อนนะ
คนใส่สวย
ใช่ ถูกต้อง
เติบมือค่ะ พี่อักษรย่อรีวิวรับไม่ทันค่ะ พี่พี่ต้อมขอรับไปก่อนเนาะ
เอาลูกใหม่เลยลงเมื่อเช้าเอง
ลงเมื่อเช้ากรุบกริบแปดสิบแปดลูกนะคะ
ดู ตัวนี้มีปักด้วย คุณพี่ บริษัทเดียวกัน โรงงานเดียวกันแหละ ป้ายเดียวกัน ใครขยัน ใครมีเวลาเอาไปรีด มันรีดง่ายกางเกงยีนเนี่ย เตารีดธรรมดานี่ก็รีดได้แล้วนะคะ รีดแล้วไปแขวนตัวละร้อยโอ้ย
อะไรเอาแบ่งไหมพี่ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคัดเอง
ใครมีเวลาคลิปจบแล้วไปย้อนดูใหม่นะคะ แล้วค่อยตัดสินใจแล้วสั่งมาได้เลยนะคะ นะ ดูนะคะ เพราะว่าเราให้ดูทุกตัว พี่ๆค่อยๆดูไปอะค่ะ ดูนะคะ ให้ดูจริงๆ มีป้ายห้อยทุกตัวใหม่มาก พี่ชมใหม่จริงๆ นี่ไม่ได้โกหก
ใช้คนเปลือง
พี่อักษรย่อออ่าง
ที่เอเดียม
กระสอบใหม่ พี่ๆคนไหนดูอยู่แล้วสนใจอยากจะลองขายนะคะ รีบสั่งเลย ของเพิ่งลงนะ สวยเลยนะคะ
สวยเหมือนคนใส่เลยว่ะ
ใครๆก็พูดแบบนี้ ดูดิ
โง่
น่ารักอ่ะ แล้วดูยางเขาดีนะ
สี่ตัว สี่ตัวเอาไปเรียง เอาไปเรียงหนึ่ง
เนี่ย ให้ดูเลยจริงๆค่ะ โกดังเราให้ดูทุกตัวอยู่แล้ว นะคะ ชอบก็ซื้อเลย
มาเออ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 กลางเออ
ดูนะคะ ดูค่ะ เพลงอะไรเนี่ยมึง
ยุคเก้าศูนย์ไง
เก้าศูนย์ กูเกิดไม่ทันเลยนะ
ไม่ยกมึงนั่นแหละกูเลยเปิดให้นี่
ไม่รู้จักเลยเพลงอะไรนะ นี่นะคะ เนี่ยป้ายห้อยอยู่เลยนะคะ
อะไรแบ่งไหมพี่
ดูดิ พี่ๆบางคนเขาฉลาดมากเลยนะ ลูกค้าบางคนเขาบอกว่าตัวไหนใหม่ๆพี่เอาป้ายมายิงเลย ขายได้ราคา
พี่แม่ถดลงมาหน่อยดิมันติดข้างบน
บางคนแบบโอ้โหแบบ
ถ่ายรูปมันติดข้างบน
มีแบบว่าความคิดที่แบบ เพิ่มมูลค่าสินค้าได้อะ
นี่นี่
เนี่ยดูยางนะคะ ยาง เด้งดึงดัง ยางดีเด้งดึงดังนะคะ ระวังดีดลูกกระตาแนะนำอย่าไปดีดใกล้ตา
อะไรนะ
ดูตัวนี้นี่ ดูป้ายนะคะ ติดมาอย่างนี้เลย
อะไรพูดแก่ๆมันกระทบหลายคนนะเลย
ยางเด้งดึงดังเลย
แก่ๆแล้วนี่ นี่ต้องหาเด็กกินแล้วเนี่ย
สายเข้าอีกแล้ว
หุยสีซีดก็สวย
ป้ายห้อยอีกแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
โอ้ยทำไมสีมันทะลุทะลวงขนาดนี้
จ้าว่าไงจ๊ะ
โอ้ยพี่ใหม่จริงๆใครแบบเอาไปรีดนะยิ่งสวยเลยอะ
จ้ากางเกงเสื้อหรืออะไรเอ่ย
เนี่ยบางตัวมีเชือกห้อยมาแบบนี้น่ารักน่ารักเลยนะคะ
มีสามพันห้า
ยางตึงแน่นเด้งดึง เนี่ยให้ดูตั้งแต่ตัวแรกจริงๆจนตัวสุดท้ายจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
รับลูกใหม่ค่ะได้เลยคุณพี่ค่ะ
แต่ได้ค่ะพี่
ใช่ใหม่จริงไม่ได้โกหก พี่วิราวันรับลูกใหม่นะคะใครจะเอาลูกใหม่เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะแล้วพี่แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาในข้อความเลย
บอกว่าเอาป้ายนี้
นะ ส่วนใครที่เข้ามาดูไม่ทันนะคะเดี๋ยวคลิปจบแนะนำให้ไปย้อนดูใหม่ตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายเลยนะคะแล้วค่อยตัดสินใจได้
จ้ะ ค่ะ
โอเคไหมแต่งตัวเมื่อเช้าที่ขับมอเตอร์ไซค์มาโอเคเนาะ
หล่อปะ
ได้ไหม
ดูดิพี่ใครจะไปเชื่อว่าต้น
หนูขายยกกระสอบอย่างเดียวนะ
ต้นทุนยี่สิบกว่าบาทเนี่ยกางเกงยีน ขนาดนี้ใครจะไปเชื่อ
ไม่มีงานคัดค่ะหนูขาย
อุ้ยตัวนี้สวยจัง
เช้าแต่งตัวออกไปนี่หล่อไหม
ใช่
ไม่หล่อ
งานค่อนข้างโอเคค่ะเปื้อนเสียน้อย
หล่อเลยอ่ะพี่
จ้า
ดูนะคะให้ดูตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายจริงๆมาเอาป้ายมา
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วแต่บางกระสอบก็อาจจะไม่ถึง
เนี่ยเห็นไหม ให้ดูตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้าย อันนี้คือเอ่อสโลแกนของโกดังเราโกดังผ้าสายสองนะจ๊ะ มา อ่ะพี่ๆ ใครสนใจนะคะ เก็บไปพิจารณาและแคปหน้าจอทิ้งไว้นะคะ วันหนึ่งอาจจะอยากจะขายหรืออยากจะขายมันซะวันนี้พรุ่งนี้ก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาใน inbox ได้เลยนะคะพี่ๆนะ เอ่อกระสอบประมาณร้อยตัวเนาะ นะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอเลย ขอบคุณค่ะ